ค่ะ อ้าวทำไมเด็กนักเรียนเป็นชุดนี้อะคะลูก
ไปกินขนมที่กล่องเฉาค่ะ
อ๋อ วันนี้เราจะไปปาร์ตี้ ปิดกล่องชอล์กที่โรงเรียน
ค่ะหนู
อนุบาล
จะ อันนี้เป็นของแฟนค่ะ
โอ้โห ปาร์ตี้ปิดกล่องชอล์กที่โรงเรียนนะคะ ก็เลย
อันนี้ของแฟน
ใช่ แต่งชุดสโนไวท์ไปเลย
แต่ของ หนูกินไปแล้ว
แต่ว่าที่จริงน้องซีมีตั้งชุดเอลซ่า อันนา ชุดเวียดนาม ชุดเจ้าหญิงหลายๆชุดเลยนะคะ แต่ว่าทำไมถึงใส่ชุดสโนไวท์คะ
คุณเลือกให้ค่ะ
อ๋อ คุณครูเลือกให้ก็เลยใส่เป็นชุดนี้นะคะ
โอ๊ย
เดี๋ยว
เขาเอง
เรา แต่งตัวกันเสร็จแล้ว ขนมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
โรงเรียน
โรงเรียนอะไรคะลูก จังหวัดอะไรคะ บอกคุณผู้ชมหน่อยดิ บอกคุณผู้ชมที่ติดตามเราหน่อยสิคะ น้องซีอยู่จังหวัดอะไรคะ
เฮซะโน โล
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์กด subscribe
ให้น้องแฟนซีด้วย
ดู คนละเรื่อง กด ไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเคค่ะ